ดูยิงตายไม่ยอมตายอ่ะโอ้
กูพยายามเต็มที่แล้ว
อ่ะฮะ
โอ้โห
เนี่ยต้องการท่านผู้ชมมาช่วยนะ <laughs> ใครมีเกมรีบซื้อมาช่วยไม่ใช่ละ
ไป
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ใหม่
ไป
คราวนี้ต้องวางแผนหน่อยต้องวางแผนหน่อยไอ้ปืนเลเซอร์มันใช้พลังงาน
chapter 3
thermal energy ใช่ปะ
ใช่
เปลืองว่ะ ก็กูเข้ารอบนี้คงไม่ใช้ดีกว่าไปหาปืนธรรมดาใช้ดีกว่า แล้วคือแบบมันต้องมาเริ่มใหม่แล้วไม่มี thermal energy เก็บเลยอะ แม่งเซ็งตรงนี้แหละ
เอ้ย
ตายฮะ
แย่จัง
จะไหวไหมวะอย่างงี้เล่นคนเดียวนี่ก็แทบแย่นี่คือขึ้นคอนี่แพ้เลยอะ ไป
มันมาแล้วแหละ
โอ้ ยิงมันก่อนเลยเหรอ ต้องมาเปิดโพสใหม่เลยนะทีเนี้ย
ใช่
เปิดบนเองขึ้นมาเปิดอันบนละ
ไม่เป็นไรเว้ย
เปิดเอ้ย มีปืนบาซูก้าเอามา บองข้าวหลาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไหนละไปไหนละ โดนก่อนหนึ่งนัด นัดที่สอง โอ้ยโอ้ยแสบตานัดที่สาม โอ้ยแสบตาแสบตา
เปิด Data Post ก่อน ไม่รู้ละ
ดีมากเปิด Data Post ไปพวกเรา เราต้องใช้มัน
เรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีพลังงานใช้
ขายคางก็ได้นะ ใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่ามาอยู่บนหัวกู
มันอ๋อ โดน อุ้ยตบ
อุ้ยบิน
โดนทุกคนนะยกเว้นกู เอาไม่โดนอ่ะบาซูก้ายิงไม่โดนยิงโคตรยากเลยเอาโดดไปนู่นละ
ไหนวะ
เอาโดนอยู่เว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียดเกือบไปแล้วกู เอา
เฮ้ย
เรียบร้อย first strike หนึ่งหลอกหนึ่งดอกครับ นัดที่สองเอาศูนย์เบิร์ด
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
กอง เก็บก่อนเฮ้ย เฮ้ยมันดันมาปิดทางกูอีก โอ้ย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 
เอ้ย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 
กูลงมาเจอหุ่นพอดีกูขอขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ชิบหายยิงไปไม่โดนสักนัดเลยเว้ยกู
มา
เฮ้ย ทำไมมันจะเหี้ยขนาดนี้
ฮะ
ยิง10 นัดไม่โดน10 นัด
อะไรวะ
ไม่
เป็น
กูไม่
ทหารยังไงเป็นไพลอตยังไงของมึงเนี่ยฮะ
อยู่ไม่ได้แล้วกู
มันช่วยได้ไหมเนี่ยเป็นไพลอตยังไงยิงไม่โดนสักนัดเนี่ยฮะ เพื่อนเราแม่งถือโล่ โล่ช่วยอะไรมึงได้ตอนเนี้ยฮะ ยิงติดอันนี้หมดเลยเว้ย
แย่แหละอุ้ย
โดนเข้าไปฮะหน้าสะบัด
หน้าหงาย
ยิงมาแต่นำครับ
มันปีนทะลุกำแพงได้ด้วยเว้ย
โหดไงไปไหนละ ไปไหนละเฮ้ย พอเห็นละอยู่นู่น
เก็บพลังงานก่อนนะไม่พอ
โอ้ยดีไม่ดีไม่ตีกูเนี่ย หุ่นกูปลอดภัย มันชาร์จแล้ว อ๋อ โดนเข้าไปเต็มๆเดี๋ยวขอซ่อมก่อน กูขอซ่อมก่อนอย่าเพิ่ง
โดดลงมาละ โดดลงมาแล้ว
อย่ายุ่งกับกูกูขอซ่อมก่อนอย่าเพิ่งอย่ายุ่งกับกู หุ่นจะพังเนี่ยกูเสียดายหุ่นกูเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
ซ่อมก่อนเดี๋ยว เปลืองพลังงานมากๆเลยตอนนี้
ใช่ อุ้ยบิน
เฮ้ยตัวนี้ได้
รู้สึกเหมือนเอาปืนมาผิดยังไงไม่รู้
ยิงเข้าไป เพื่อนเราตายแก เอาวันดีเพื่อน
พลังงานจะหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยยิงกูป่ะยิงกูป่ะกูหลบนะ อย่านะเว้ยอย่า เต็มเลย โดนอีกแล้วแม่งซ่อมอีกแล้ว เฮ้ยต้องมานั่งซ่อมหุ่นว่ามึงจริงไอ้ตัวนี้เฮ้ย
เชื่อเถอะว่ามันลำบาก เก็บปืนธรรมดายิงแล้วกูอะไม่ไหวแล้ว
ไม่กูต้องขับ VS สู้
อุ้ยมาจากไหนวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย โดดไปโดดมาน่ะเฮ้ย อ่ะ ตายทันทีสิโว้ย
ขาหักไป
ขา ดเรียบร้อยเก็บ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  มีโอกาสช่วงนี้เก็บ
แหม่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 เอา กระโดดขึ้นไปก่อนไป
เพิ่มโอ้ เต็มหน้าเลยทีเดียว ตบมันเต็มหน้ากูเลย โอ้ อย่าถอยก่อนอย่าเพิ่งตี เชื่อว่าหุ่นกูพังแน่ๆหุ่นกูพังไม่ โอ้ยไม่โดนยี่ดีไม่ตีหุ่น
รอดไว้
ดีไม่ตีกู
รอดไว้
ของซ่อมก่อนแป๊บนึง หลบมาซ่อมในท่อก่อนอย่าเพิ่ง อ่ะโอ้ย ซ่อมกันอย่าเพิ่งทำอะไรกู อย่า ยิงกูนะเว้ยอย่านะเว้ย เอาพลังงานหมดอีกทีนี้
โดนอีกกู ไม
ชิบหาย่เอ้ย พลังงานแม่งหมดอีก
ยังตายยากจริงๆเว้ย
ใส่ชุดนี้ได้ไหมวะ ใส่ได้ด้วยมาใส่ชุดนี้แหละมา บูด้วยชุดนี้แหละ ออกอาวุธอุ้ย โดนเต็มหน้าเลยแม่งโดนมันไม่ดูกูเลย ยิงเข้าไป ตาย ยิงหน้าแล้วกูไม่สนยิงแขนยิงขาแล้วยิงหน้าแล้วตอนนี้ มากูยิงท่อนี่กินเอาหัวขาด ทอไฟเตอร์ เก็บไปด้วยยิงไปด้วยมา บูครับช็อปเปอร์คุงบู ด้วยปืนกลเลยเนี่ย
เก็บตอนไหนแล้วเว้ย
โอ้โหทำไมยากลำบากยากเย็นขนาดนี้ โอ้ย ไปอยู่ มา
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยล็อกเก็ตออกมา มันจะบอกข้าวหลามขนาดใหญ่ ไซส์ XL
อุ้ย
บองข้าวหลามไซส์ XL <laughs> เอ้ยยากเหลือเกินเนี่ยไปไหนของมึงตั้งนานเนี่ยเฮ้ย กระโดดไปกระโดดมานั่นแหละ
ช่วยกูด้วยอุ้ยโดนทับ
ยิงเข้าไป
อยู่ไม่ได้แล้ว หนีก่อนแล้ว Battle Suit อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวขอใช้ก่อนแล้วกัน
ใส่เลยใส่เลยกูมีอันหนึ่งอยู่ ไปไหนแล้ววะ
อย่าตามดิวะ
ดีแล้วไม่ต้องตามกูกูจะจักยิงง่ายๆเฮ้ยขาดเปล่าเมื่อกี้ โอ้มันตามมึงคนเดียวเลยเนี่ยมึงทำอะไรให้มันเปล่า มึงจะรู้จักเป็นการส่วนตัวเนี่ยมึงสองคนเนี่ยรู้จักกันดีนะพวกมึงสองคนเนี่ย มึงตามมันอยู่สองโอ้ยโดนกู ไม่น่าไปทักแม่งเลยมันตบกูเลยอะ โอเคขึ้นมุมนี้แหละกูโอ้ย ขึ้นมาก็โดนลงไปก็โดน
ไม่ไหวแล้วเว้ยวิ่งก่อนแล้วเก็บของ
ยิงเข้าหน้า หน้าสะบัด
แม่งเงย พ่นไฟทำไม
เอาเพื่อนมาบังตรงหน้ากระเด็นไป ไปนู่นแล้วหันมาน้องหันมาหันมาหันมา
เหี้ยเหี้ยนั่นแหละว่าแล้วต้องหันหา
หันมา หันมาหันมาหันมายิงเข้าไป reload
อู้เกาะแตก
หันมาดิหันมาไม่หันมายิงก็ได้เอาหมด ฟางเลยกู
อยู่ไม่ได้แล้ว
ไปหาชิ้นอื่น นั่นบองขลามไอ้แกวเสร็จบองขลามกูออกมา โอ้
ลงท่อแล้วกูอยู่ไม่ได้
ชุดแตกเลยทีเดียว โอเคบองขลามเอาบองขลามมาก่อนอย่าเพิ่งบองขลามกูโอ้ย
อุ้ยบิน
พลังงานไม่พอแล้วอะชิบหายแล้ว มันจะยิงกูแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ยังไม่ตาย
อู้ยิงกูด้วย
กูยังไม่ตาย <laughs> ไม่ตายโว้ยไม่ตายโว้ย กูตายจริงแน่งานนี้กูตายจริงแน่ยาย reload ไป อย่าสิ โอ้เออ โอ้โห
เหี้ย
นี่นิดเดียวอ่ะ ก็สมควรตายแหละเพราะว่าไม่น่าจะรอดอยู่แล้วล่ะลักษณะกูอะ โอเคกูลงล่าง หุ่นกูอยู่ไหน หุ่นกูอยู่นี่แต่กระสุนปืนไม่พอแล้วฮะเอาไงดีต้องไปเอาหากระสุนปืนมาอีก ขึ้นไปก่อนแล้วกัน
ไอ้เหี้ยไม่โดนอีก
อ๋ออ๋อ
เพื่อนเราก็ล่วงอีกแล้ว นี่ไงระเบิดขาแม่ง
เรียบร้อย มีปืนไหมวะแถวนี้ โอเค เจอกันแล้ว ซ้อมก่อน สักหน่อยสักหน่อย จากช่วงนี้รีบๆหาของนะผมหาของให้เสร็จเร็ว เร็ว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  มันยังไม่ยอมตายโอเคปืนไรเฟิลนี่ไม่เอาเปลืองปืนกลออกมา <coughs> ไปเร็ว โอ้ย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  วิ่งวิ่งวิ่ง แปะ
นี่ไงระเบิดขาแม่ง
ทิ้งอันนี้ไม่เอา ขับแล้ว มา กลับมาบูต่อแล้วหุ่นกูสู้ได้ หุ่นหนูทำได้
นี่ บ้องใหญ่บ้องใหญ่ ยัดแม่ง
อย่า
แม่งโดด
โดดหนีไปแก
แย่แล้วกู
อุ้ย ตกท่อแก หลบหลบหลบมันจะยิงกูแก หลบหลบไปก่อนเดี๋ยวมันยิงอ๋อโดนน่ะอะไรวะ
โดนจนได้
โอ้ย ป่านนี้ยังโดนอ่ะอะไรวะ เชี่ยโอ้ย พลังงานหมดอีกแก งานเข้าแล้วท่านผู้ชมเอ้ย หลบหลังหลบในท่อเลยนะ ยิงขานะยิงขาแม่ง เออเฮ้ยโดนเฉยเลยอ่ะ
ลงท่อ
เฮ้ยโดนได้ไงวะ โอ้โคตรโกงอ่ะไปไหนดีอยู่นี่แล้วกัน
หมดแล้วเว้ยหมดแล้วเว้ย
มากันดั้ม Mark 2 ไปกันเลย มา
โดน
Mark 2
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โดนอีกดอกล่วงแน่นอน
อย่ามันชาร์จอีกแล้วชาร์จอีกแล้ว พลังมันติดตามมากเลยอ่ะดูดิโกงมากเลยอ่ะ หัวขาด
มันตายแล้วเว้ย
รอบ สำเร็จ ตาย อย่าลุกขึ้นมานะเว้ย ยิงซ้ำไปก่อนช่วงนี้ไม่สนละ <laughs> ยิงซ้ำไปก่อนเดี๋ยวแม่ง ตายเรียบร้อย
กล่องเต็มเลยวะ
เสร็จ
กล่อง
เปิดออกจาก VS ก่อนเร็วเร็วไปหาไปเก็บของเร็ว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  เฮ้ยขึ้นทำไมมันจะไม่ขึ้น ไม่อยากขึ้นกูจะเก็บของ เอ้ยเร็ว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  เก็บ
อ่ะกดอีโมกดอีโม
จ้าจ้าจ้า I did in my part เก็บ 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 เก็บ
โอเค อ่า
เฮ้ย
กว่าจะตาย
โอ้ยโคตรยากอ่ะโอ้ <laughs> ยากมากจริงอะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยจับ
แม่งเลยกูเครียดเลย
เอาซะกูเครียดเลยอ่ะโอ้โหมันโหดจริงอ่ะ ไม่ตายทีอ่ะยิงไงก็ไม่ตายทีอ่ะแล้วตีแบบไอ้ถ้ายิงก็กลมๆมาหลบไม่ได้อ่ะหลบไงก็หลบไม่ได้อ่ะโคตรบ้าอะไรวะ
มันจริงๆมันมีวิธีหลบก็คือโดดลงท่อนั่นแหละแต่ว่าถ้าเราอยู่ในท่อแต่แรกจะหลบไม่พ้นเว้ย
อ่าฮะ
พอมันจะยิงโค้งจากด้านบนมา
มาแล้วตัวหัวหน้ากิกกี้ครับรวมมาลุมตัวกันกิกกี้กิกกี้กิกกี้อ่ะมึงไม่เหมือนเพื่อนเลยมึงดู
Railway gun, sir.
Another unit's taking care of it. Tell me more about this Category G Akrid.
ทุกคน ที่มือจัดการแล้ว บอกเรื่องไอ้คิดจี
There's no data on it in the Grand Archives.
มา
We've never seen anything like it before.
ไม่มี Data
I see.
กูก็ไม่มีชุดเหมือนกันชุดกูไม่เหมือนใครเห็นไหม
This is Neos report.
I'm sorry, sir. Neos?
<laughs> ชุดมึงไม่
You mean the space station?
เท่จังเลยเนี่ยฮะ
Neos's radar detected what we believe was a Category G Akrid.
อืม
เราเชื่อว่าเป็น แค่คักลี่
You mean all the way out in space, sir?
จี หมายถึงมันอยู่
So it would appear.
ต่างอยู่ในอวกาศเหรอ
Calling the thing you just fought Akrid X.
เอกริดเอ็ก
A space Akrid.
Space เอกริด
อ่า
อ๋อ
I'm sending you and your team on another mission.
เอกริดอวกาศ
What?
ส่งนายไปทีม เป็นภารกิจอื่นต่อ
So soon? Sir.
The reports detail that a Cat G seems to be in hibernation not too far from the flight path Akrid X took.
ท่านครับรีบจังครับ ท่านกูยังไม่ทันได้พักกินก๋วยเตี๋ยวเรือเลยท่านจะสั่งผมไปต่อแล้วเหรอ
I need you to move in and give it a wake-up call.
เหนื่อยแทนเนาะ
But won't continual activity by the Cat Gs cause a sudden cooling of the planet?
อ่าฮะ ใช้จัดการกับแคทจี
That is not your concern, soldier.
แล้ว
Are you clear on your objective?
<laughs> หมวกตัวหัวหน้าแม่งโคตรเท่อะกูว่า
Yes, sir.
Good.
หมวกแม่งใหญ่มาก
ใหญ่มากอะเป็น
Those troops will remain here.
จานบินเลยอะ
You and your men take the transport to the operation area.
สังเกต แบบ ถ้าเล่นถ้าเอา มาเล่นได้ก็
Move, people!
เด่นอ่ะ
เด่นอะ headshot สบายอะ
นั่นแหละประเด็นหลัก
I know it's been one tough mission after another for you and your team, but we're all counting on you.
ภารกิจที่ยาก แต่เรา
Don't worry, sir.
หวังในตัวนายนะ ไม่ห่วงท่าน
We'll get it done.
เราจะไปซื้อเองก๋วยเตี๋ยวเรือน่ะถอดหน้ากาก เอ้าชุดก็ไปชุดหน้ากากเปลี่ยนซะงั้นน่ะ ไปละ
Keep moving, soldier.
หน้าเหมือนกับเปียทุกคนน่ะ พวกเราคือฝาแฝด
Commander! Are you sending them on their next mission already?
ท่านครับท่านส่งมันไป ซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วครับ
Of course.
ใช่
That, soldier, that's Task Force First Descent.
ไอ้พวกนั้นน่ะมันเหมาะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือ สุดๆแล้ว
First Descent.
เกี่ยวกันไหม
หมวกไม่เปลี่ยนได้ กูเห็นละฮา
กิ้งไม่เกี่ยวกันเลย
Come they're the ones who keep pulling the suicide missions?
จริง
บาย ส่งเราไป ก็คือว่าตัวพวกเรา4
They're an experimental team cloned from that rebel island Soliton.
คนเนี่ยเป็นโคลนนิ่งใช่ไหม เป็นโคลนนิ่งนะฮะท่านผู้ชมก็หน้าเหมือนกันหมดทุกคนนะ
They carry the genes of a proven predator.
ไอ้คนนี้ก็เลยใช้เราเยี่ยงทาสเพราะว่าเราเป็นแค่โคลนนิ่งอะไร เงี้ย
So as far as I'm concerned, every time one of them gets picked off,
ๆเป็นแค่โคลน
that's one less problem for me.
มันตายกระช่างแม่งอะไรเงี้ย
รู้สึก เออรู้สึกว่าโคลนมันเป็นตัวไอ้นี่นี่ตัวจากภาคแรกนี่
โคลนใหม่ ใช่ ไอยูริจากภาคแรก ใช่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 
อ่าฮะ อืม
หมาหน้าเหมือนกันเปรียบใช่ว่านะใช่หน้าเหมือนคุ้นๆนึกออกแล้วกูก็นั่งเล่นภาคแรกอยู่ไอยูริภาคแรก
ก็ว่าน่าคุณ เย่จบแล้ว
เย้ มันด่านสุดท้ายนี่แม่งยากสุดแล้วเฮ้ยเหี้ยแม่งสุดๆแหละ
เฮ้ย
แต่กูเป็นคนเก็บคิวนะเว้ยกู
จะตายเอา
last shot นะเว้ยเห็นไหม เอสโอ้โห 8,000 คะแนนนะดูดิ ดูกู 8,000 คะแนนอ่ะมึงเท่าไหร่
1,900ไม่มี energy ยิง
ดูกูคะแนน10,000อะ
โหดจังวะ
โหดโหดเฮ้ยได้
เปิดกล่องได้อะไรวะ
emote ฟรีมา1อันเว้ย
อะไร
ได้จากการเปิดกล่อง
อย่า
ใน episode เลยเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยต้องเอ้ยนะมัน
ต่อเลยไหม
next episode
ต่อเลยไหม
ก็ไม่ไหว
โอเคงั้น cancel return โอเคท่านผู้ชมก็จบกันไปนะก็จบกับในเรื่องของเนวิกชุดแรกนะโอเค ก็ episode หน้าจะเป็นอะไรก็ชิง next episode นี่ตอนต่อไป เป็นของ l i b e r มีกลุ่มอะไรว่ากลุ่มทะเลทรายอ่ะใช่ไหมกลุ่มไพ
อ่าพวก
เดททะเลทราย
เวไซเดอร์
พวกเวไซเดอร์โอเคฮะก็เจอกันใหม่part หน้าอย่าลืมชอบกด like subscribe favorite แล้วก็แชร์เช่นเคยโอเคเดี๋ยว part หน้าเราก็มาเล่นกันอีกเย้ไปแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีด้วยไอหลิน
เย่ สวัสดีครับ
เย้ โอเค